สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว หลังจากที่เราไปเที่ยวที่เกาะซานโตรินีประเทศกรีซมาแล้วนะคะ เป็นเวลา หก คืน เจ็ด วันนะคะ เราเดินทางโดยสายการบิน เอส เอ เอส จากกรุงโอสโล ประเทศนอร์เวย์ ไปต่อเครื่องที่กรุงเอเธนประเทศกรีซ แล้วจากเอเธนก็ไปลงที่ซานโตรินีนะคะ เราอยู่ที่นั่น หก คืน เจ็ด วันนะคะ สนนราคาเฉพาะค่าเครื่องบินและค่าโรงแรมเราจ่ายไป หนึ่งหมื่น โครนนะคะ ซึ่งก็อาจจะแพงนิดนึงเพราะเราไปช่วงซัมเมอร์นะคะ ช่วง high season พอดี อันนี้ยังไม่รวมราคาอาหารและเครื่องดื่มในแต่ละวันนะคะโดยเฉลี่ยแล้วค่าอาหารและเครื่องดื่มก็จะตกประมาณวันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย โครนนะคะ ต่อคน ก็ถือว่าราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ถือว่าโอเค ที่สำคัญคือสวยมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะ แนะนำเลยครั้งหนึ่งในชีวิตทุกคนต้องไปเยือนค่ะ